มาดูขั้นตอนการพิมพ์ปากเพื่อทำ retainer step ที่ หนึ่ง หมอจะต้องลอง tray หรือว่าถาดเข้าไปแบบนี้ก่อน ซึ่งถาดมีหลายขนาด เบอร์ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นเบอร์ที่ใหญ่ สิบสาม สิบสี่ เป็นเบอร์ที่เล็ก เมื่อลองขนาดเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาที่จะต้องผสมตัวเยลลี่เพื่อใส่เข้าไปในช่องปาก จะเป็นผงแบบนี้ที่เราเรียกว่า alginate จะต้องมีการผสมน้ำ ตามสัดส่วนที่ถูกต้อง และจะต้องมีการคนแบบนี้ ปบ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 ให้น้ำผสมกับ alginate ได้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนนี้ต้องรีบมากเลยนะครับ ไม่งั้นวัสดุจะแข็ง แล้วหมอจะไม่สามารถมีเวลาที่จะใส่เข้าไปในช่องปาก เวลาเนียนกริบแบบนี้แล้ว ก็จะต้องนำ alginate หรือว่าวัสดุตัวนี้ใส่เข้าไปบนถาด และหมอก็จะต้องใส่ถาดเข้าไปบนฟัน เพราะเราเลือกขนาดตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็จะไม่กังวลนะครับว่าจะใส่เข้าหรือไม่เข้า และจะต้องกดแบบนี้เลยนะครับ การพิมพ์ปากไม่ได้ใช้แค่สำหรับการทำรีเทนเนอร์อย่างเดียว แต่มีการใช้ในการทำครอบ ในการทำฟันปลอม ในการทำวีเนียร์ ซึ่งวัสดุที่ใช้ก็ไม่ได้มีแค่ alginate อย่างเดียว เวลาทำงานครอบหรือว่างานวีเนียร์ จะใช้วัสดุที่เก็บรายละเอียดได้ดีกว่า จะเห็นขอบฟันที่ชัดกว่า เวลาใส่เข้าในช่องปากก็ต้องรอให้วัสดุแข็งตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นหมอก็จะมีการดึงถาดออกจากฟัน ไม่ต้องกลัวนะครับ ฟันจะไม่ได้หลุดออกมาด้วยนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าจะอาเจียนระหว่างทำหมอแนะนำนะครับว่าให้ยกขาขึ้น หายใจผ่านจมูก อย่ากลืนน้ำลาย โอเคไหมครับ พิมพ์ปากแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง แชร์มาบอกหมอด้วยนะครับ